สวัสดีครับพบกับผมช่องอุดรโซล่าหนึ่งหกแปดนะครับวันนี้จะ พาลูกมาเที่ยวที่บึงฉวากนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ วันนี้มาดูกันเลยครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงครับจะเป็นปลาน้ำจืดมีอะไรนะฮะวันนี้พาลูกมาเที่ยวนะครับ ไปเลยกันครับ นี่ครับเดินเข้าไปข้างในนะฮะก็จะมีร้านขายของนะครับ ร้านขายของก็อันนี้ก็จะเป็นมาตรการนะครับ ช่วงโควิดสองพันสิบเก้านะครับ นี่เดินเข้าไปนะครับ มีร้านขายของ มีร้านอาหารด้วยครับตรงนี้ รับประทานนะครับ อันนี้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบบาทนะครับนี่ ไป นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ นี่ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ นี่จุดลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงฟรีครับ เป็นทางเข้า นี่เราต้องมาซื้อ บัตรเข้าก่อนนะครับ เนี่ยครับบัตรเข้าก่อนนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบบาทนะครับก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ ต้องซื้อ ตั๋วเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้มาไป นี่ครับ บัตรเข้าชมก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ บัตรเข้าชมผู้ใหญ่สามสิบนะครับ อันนี้ เราก็จะเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ เข้าได้เลยนะครับ นี่ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นบึงนะครับเป็นบึง สวยมากเลยนะครับบึง ทางเข้า
กราบขอบพระคุณครับ โชคดีนะครับขอให้เดินทางสะดวก
เออ เอ้ลูกสาวครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยครับตรงนี้ค่อนข้างเสียงดังนะฮะ นี่ครับบรรยากาศภายในนะครับ ตรงที่ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ ขายของ ฮะ นี่ครับเข้าไปนะครับ นี่เราจะไป สวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลนะครับตรงนี้ ก็จะมีร้านขายของนะครับ ก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับตรงนู้นก็มีนะครับ สวยมากเลยนะครับ เด็กๆชอบ ไปดู นี่เราจะไปดูปลาช่อนอเมซอนนะครับ ปลาช่อนยักษ์อเมซอนนะครับ นี่ครับโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ เฮ้ย ตัวเริ่มเลยครับตัวเริ่ม นะครับ นี่ ตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ยสีดำๆนี่ครับ นะครับโอเคครับเดี๋ยวไงเราเข้าไป ดูข้างในดีกว่าครับ เราต้องไปซื้อซื้อบัตรอีกวันเนี่ย ต้องซื้อแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วเข้าชมตรงนู้นนะครับ เข้าชม ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบเด็กห้าสิบนะครับตรงนี้เราไปซื้อบัตรก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อบัตรกันครับ นี้เราจะไปชมจระเข้กันนะครับ ฟาร์มจระเข้ข้างในเนี่ยนะครับ ชึบ เออ นู่นครับไอ้เข้ครับไอ้เข้ ไอ้เข้นอนสบายเลยครับ ตอนนี้เป็นสะพานปูนนะครับค่อนข้าง ปลอดภัยนะครับแต่ว่าต้องเอาลูกมาต้องอุ้มไปนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับ ดูครับ นี่คือข้อห้ามนะครับ ดูไอ้เคครับไอ้เค ของปลอมของไหนของแท้ปะ ดูครับไอ้เคครับ มีทางเดินไปนะครับเราไปดู ดู โอ้โห ท่วมตามท่วมตามเลยนะครับ ดูโอเคนะครับ ครับ บ่อไอเคนะครับ มีลายนะครับ ดูดลูก ดูไอเคลูกไอเค นี่ครับเต็มเลยนะครับไอเคครับ นี่ครับไอเคครับ เต็มเลยนะครับ ครับ โอเคครับ ครับ อันนี้ก็จะมีลานจัดแสดงจระเข้นะครับ อันนี้รอบแสดงจระเข้นะครับ จะมีอยู่สามรอบนะครับ สิบเอ็ด สามศูนย์ สิบสาม ศูนย์ศูนย์ สิบห้า ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่ครับจะมีนี่ครับ เป็นลาน แสดงจระเข้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ เดินไปเลยนะครับ ครับ จระเข้ลอยน้ำ เดี๋ยวเราไปดูที่ลานแสดงกันเลยนะครับไป
เดินภูพาน นั่งหัวละล้านอยู่ตรงนี้แหละครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย รู้สึกว่าเสียงจะแหบจะแห้งไปหน่อยๆฮะ ว่า ไม่รอช้าครับตัด ก่อนอื่นนักแสดงของเราจะนำสิ่งอื่นสิ่งใดลงไปก็ต้องมีการกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันเพียงชั่วครู่ศิษย์มีครูนะครูมีอาจารย์ครับศิษย์ที่ครูใจจะอยู่ได้นานเราเวลาคุณหมอของเรานะกราบไหว้คุณครูบาอาจารย์แป๊บหนึ่ง อ่ะเสร็จสับเรียบร้อย ก้าวลงสู่ด้านล่างกันสักก่อนนะครับ สาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟอร์ให้ความชุ่มชื้นแก่พื้นฟอร์ จับตาชมว่าคุณหมอของเราจะพลาดท่าเสียทีตกเป็นเหยื่อของจระเข้หรือเปล่า ลุกนั้นลุกตาเสร็จสับเรียบร้อยครับเดินเข้าหาไม้พร้อมกระบอกคู่กายไม้ไผ่ดุ้นสั้นๆทักทายอย่างเชิงกันสักก่อน เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สองโหลสามโหล อ่ะเอาลงน้ำไปก่อนจ้าไปไปไปลงน้ำไปก่อนไปเออแล้วค่อยขึ้นมาใหม่นะลูกนะไปไปไปลงอีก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 ไม่ขยับไม่ขยับอ่าเอา อ่ะถอยถอยก็ถอยเออเราไปแล้วคุณหมอเราเคลียร์จระเข้กันก่อนนะฮะ แต่ละฉากแต่ละตอนบอกได้เลยครับว่ารีบร้อนไม่ได้นะครับพวกเราถ้าเกิดรีบร้อนขึ้นมาอาจจะหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะฮะเล่นกับใครมาเล่นน้องเล่นกับเขี้ยวกับงามีแต่คนบ้าแล้วก็พากันเล่นนะโอ้คนกล้าคนกล้า <laughs> เอาไงดีละจ้าหมอจ๋า ว้าย อีตาบ้าเกือบว่าแขนขาด ว้าย ไม่ลงอะไรเล่นเลยไหมกล้าหรือเปล่า อ๋อเล่นเลยนะ งับงับพี่นะโอเค เราเวลาคุณหมอเราเคลียร์จระเข้กันก่อนฮะงับงับอย่างนี้คุณหมอเราวางเล่นเลยฮะไม่สนใจทางใครใครนะที่ดูซิว่าจะเล่นได้หรือเปล่าครับดุดุอย่างนี้อย่าว่าแต่ขนาดนี้นะครับเมียดุกว่านี้เมื่อคืนก็เกือบไปแล้วฮะไม่ใช่คุณหมอเราละเมียเล่นคุณหมอของเรา <laughs> เออกลับบ้านดึกๆดื่นๆก็อย่างนั้นแหละครับภรรยาเขาก็น้อยอกน้อยใจเนาะ ดุเยอะไหมเมื่อคืนเนี่ย ไม่มากเท่าไหร่วะ <laughs> มัวแต่เล่นเปตองอยู่กลับบ้านดึกๆดื่นๆนะ มันไม่กลับสองสามทุ่มเหมือนเราเลยครับกลับไปสี่ที่ห้าเลย <laughs> เอานะระวังนะระวังนะดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะเล่นเลยนะหมอ ไอ้นี่ชื่อว่าอะไรจะเรียกชื่อถูกไหม น้องดำนินนะจระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องดำนินเอาไงดีเอาไงดี ขอจัดแต่งให้เข้าที่เข้าทางกันก่อนครับดูซิว่างับๆอย่างนี้คุณหมอของเราจะเล่นได้หรือเปล่ามันจะดุมากขนาดไหน รอเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับจัดแต่งให้เข้าที่เข้าทางกันสอง เอาตรงนี้เลยใช่ไหมหมอเอ้ยนางมินนางมินจะไปไหนนางมินอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนสิจ้า ดูซิว่าคุณหมอเราจะเล่นได้หรือเปล่าครับดูดูอย่างนี้เล่นยังไงดีคุณหมอ
เดี๋ยวเอาไปให้เล่นกันแบบเสียวๆกันไปเลย
มันต้องเล่นแบบเสียวๆกันไปเลยฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดูซิว่าจระเข้งับๆอย่างนี้คุณหมอเราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เอาแบบไหนดีคุณหมอจ๋า
ขี่คอมันไม่เสียว
โอ้งับงับขี่คอยังไม่เสียวอีก
นอนหลังก็ไม่เสียว
นอนหลังก็ไม่เสียวอีก
ใช่
สงสัยจะมีเสียวมากกว่านี้แน่นอนเลยนะครับจับตาชมเอาฉากนี้ดิ
นั่งหางจระเข้
นั่งหาง
เออ
โอ้ยพอคุณเอ๋ยมันจะไปเสียวอะไรนั่งหางปากกับหางห่างกันเป็นวา เออไม่เสียว
เสียวดิ
เสียวเหรอ
เสียวดิเห็นมันงับไหม
เห็น
มันแม้มันงับตกที่ทำยังไง
เสียวแน่
เสียวแน่นอน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
มีฮาไหม
ไม่ต้องพูดถึงเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกเลยล่ะ
งั้นเอาฉากนี้เลยเอานั่งหางจระเข้โชว์ไม่รอช้าเดินไปชิดติดคนหางได้ที่ในทางค่อยๆนั่งลงไปก็ตกใจ อย่า ตายโอ้ยผมบอกให้นั่งไม่ได้ให้ลน
ก็มาบอกกับเราสิ
ถามจริงกลัวไหมจระเข้
ถามผมกลัวจระเข้ไหม
เออกลัวไหม
ไม่
ไม่กลัว
กลัว
เอาเหรอ ภรรยาไม่กลัว
กลัว
เอาทำไมต้องกลัวภรรยาด้วยล่ะ
กลัวมันเท่าไอ้เข้
โอ้ตัวเขาใหญ่เลยเกรงใจเขา
ขอร้องไป
อ่านั่งนั่งนั่งระวังมันแรงงับคนงับตูดขาดนะค่อยๆนั่งลงไป ยิ้มหวานๆโบกไม้โบกมือให้น้องๆหนูๆด้วยเอาไปไป ไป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 กัดกัดแล้วกัดแล้วตัดไปไปเลย โอ้ยไม่เห็นจะมีเสียวอะไรเลยล่ะ
เรียกคำย่อยกันสิ
เอาชื่อเสียวมีไหม
ไม่ต้องมามองหน้าเดี๋ยวต้องสุดท้ายเจอกัน
ไม่สบาย
เฮ้ยต้องลง
ไม่สบาย
ต้องลง
อืม เอาตัวไหน
ไอ้ตัวนี้เลย
แน่ใจ
แน่ใจ
เอาขึ้นมาเล่นเสียวๆเลยสิอุตสาห์วาวอุตสาห์พาญาติมาเที่ยวนะ
เฮ้ยตัว นี่เขาเรียกคำย่อย
อ๋อเล่นน้ำย่อย พี่สาวเหรอเอา อ๋อพี่สาวกับหลานนะมามามาจากขอนแก่นใช่ไหม อ๋อ น้องวาวไงนะ
ไหนอ่ะ
นั่นนะ
โอ้ยวะ
มองไม่เห็นไงที่แรกบอกว่าไอ้ใครวะใครใครคุ้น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 หมด อันนั้นเราไปแล้วคุณหมอเราแป๊บนึงนะไรตอนจระเข้อีกตัวขึ้นสู่บัลลังก์แสดงไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรหมอ
น้องข้าวโพด
น้องข้าวโพดนะครับจระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องข้าวโพดมาข้าวโพดจ๋าข้างบนนะจ๊ะน้องข้าวโพดเอาเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา อีกนิดอีกหน่อย
เอาพอหยุด
ว่าสั่งหยุดได้ด้วยไม่ธรรมดา เอาไปไหนเลย ไปลงน้ำไป เออเออ
หมดคิวคุณแล้ว
อืม
เขาจะเล่นไปตัวต่อตัว
เอาเล่นกันแบบตัวต่อตัว เอาให้เสียวๆนะหมอนะ ฮะมันต้องเล่นให้เสียวๆอยู่นิ่งอยู่เฉยๆก่อนที่จ้าน้องข้าวโพดจ๋าอยู่นิ่งอยู่เฉยๆก่อนจ้า ดูซิว่าคุณหมอเราจะเล่นฉากไหนดีกับจระเข้ตัวนี้บอกได้ไหมจ้าหมอ อาจจะเย็นๆนะฮะให้พิจารณาดูก่อนว่าจะเล่นฉากไหนดีครับมันถึงจะตื่นตาตื่นใจ
อ้าปากก็บอกงี้นะ
เออเออยังไงยังไง
เดี๋ยวกัดโชว์เลย
ฮะ
กัดโชว์กันเลย
โอ้ ไม่ธรรมดาให้จระเข้อ้าปากขึ้นมาแล้วคุณหมอของเราบอกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เลยครับดูซิว่ากัดส่วนไหนโชว์นักท่องเที่ยวให้กัดแขนกัดหัวกัดตัวหรือกัดขาจับตาชมให้ดีๆจระเข้พร้อมแล้วนักท่องเที่ยวพร้อมหรือยังจ้า อืม อะไรหรอ เงียบกริบเลยอ่ะ อืม ใจ อากัดโชว์เลย ขอลาขอบคุณครับได้ที่ทางได้โอกาสได้ว่าตัดสินใจค่อยๆกัดจวบเข้าไป แล้วบอกไม้บอกมือไปไป งับยังอ่ะ
ตกใจหมด
ตกใจหมดรสชาติเป็นไงบ้างหมอ ว้าสุดยอด การแสดงของเราครับเริ่มเข้มข้นหวาดเสียวขึ้นมาเรื่อยๆรอเวลาคุณหมอของเราครับหาจระเข้อีกตัวขึ้นสู่บนลานแสดง นี่เล่นได้หมดทุกตัวเลยเลยหมอ
ไม่เจาะจงตัวใดตัวหนึ่ง
โอ้โหไม่เจาะจงตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ธรรมดาแล้วว่างั้น เพราะว่าคุณหมอของเราครับอยู่ระดับแนวหน้าของเมืองไทยกันเลยฮะเล่นจระเข้มาก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ บาดแผลเต็มตัวไม่ใช่จระเข้กัดแล้วครับเมียหยิกเมียข่วนนะ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ น้องเชอรี่นะครับจระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องเชอรี่ไอ้เชอรี่จ้าข้างบนจ้าขึ้นมาเร็วๆรอเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงฮะ เอาเอาเอาแต่ดิสริสริไปไหนละจ้ามานี่มานี่มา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 นั่งนี้ ว่าแล้วก็ฉุกกระชากลากหางออกมาครับน้องเชอรี่รู้สึกว่าจะดูสั้นเหลือเกิน ขึ้นมาข้างบนได้แล้วจ้า เออนู่นกลางกลางฟอร์นู่น จะมาทำไมล่ะตรงนี้นั่นน่ะ เอาขึ้นมาขึ้นมาอย่าช้าที อ้าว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 ขึ้นมาถูกที่ถูกทางแล้วหมอจ๋าขึ้นมาถูกที่ถูกทางแล้วฉุกกระชากลากหางออกมาแล้ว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 จะไปไหนจะไปไหน รอเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงนะครับอยากเห็นของดีต้องใจเย็นๆนะฮะรีบร้อนก็ไม่ได้นะครับเล่นกับเขี้ยวกับงามาขึ้นมาเชอรี่จ๋าเออคืบคานขึ้นมาแล้วจ้า เอาไงดีล่ะขึ้นมาแล้วเอา โอ้โหอ้าปากหวอเลยอะ
เจ๊เจ๊
จ้าจ้า
เดี๋ยวเอาแขนล้วงให้ดูเลย
เอาแขนลุกให้ดูเลยล้วงจอจอใช่ไหมครับ
ไม่ล้วงจ่อ
ไม่จอ
ล้วงสุดแขนเลย
สุดแขนเลยเหรอ
เอาไปจมูกจระเข้มาเคยหัวไหล่เลย
เอาไปจมูกมาเกยหัวไหล่เลยโอ้โหไม่ธรรมดา รอเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงนะครับดูซิว่าจะล้วงคอจระเข้ได้กันหรือเปล่าบอกตามตรงครับฉากนี้เป็นฉากที่อันตรายนะครับพลั้งพลาดขึ้นมาแขนขาดแน่นอนนะครับฉากนี้อย่าให้เหมือนใน YouTube นะคุณหมอน้องๆหนูๆมาเยอะถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาน้องๆหนูๆจะไม่ดูโชว์จระเข้จนเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยนะ โอเค คนล้วงคอจระเข้ ขอล้างความบนครับหาที่หาทางกันสักครับเตรียมประกอบเตรียมกดชัตเตอร์กันให้ดีๆเพื่อจะได้ภาพเด็ดๆภาพดีๆครับไปอวดคนที่อยู่ทางบ้านว่าวันหนึ่งครั้งหนึ่งเคยเข้ามาเที่ยวบึงฉวากจระเข้งับแขนนักแสดงต่อหน้าต่อตาโอ้โหแขนขาดห้อยลงแรงลงแรงลงแรงเลือดไหลข้อศอกหยดติ้งติ้งติ้งนี่แหละนี่เลย หยอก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  อย่าพลาดใช่ไหม
ไม่พลาดหรอก
โอเค เฮ้ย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  ใจเย็นนะเล่นกับเที่ยวกับงานไม่เหมือนเล่นกับภรรยานะ บางทีเล่นกับภรรยาไปดูหน้าดูตาโดนหยิกโดนข่วนแล้วก็จะบอกให้ เราไปแล้วคุณหมอรับแป๊บนึงครับจัดแต่งให้เข้าที่เข้าทางกันซะก่อนนะฮะบอกตามตรงครับฉากนี้เป็นฉากที่อันตรายจริงๆนะฮะถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาครับแขนขาดแน่นอนนะครับฉากนี้ ใจเย็นหมอจ๋าใจเย็นครับเล่นกับเขี้ยวกับงาใจล่มๆใจล่มๆแขก แขกผู้มีเกียรติเขาไม่เดินหนีไปไหนหรอกเพราะว่าปลามันอยู่ในตู้ไอเราเล่นเป็นรอบๆ ว่าแล้วก็รอช้าครับนั่งไปต่อหน้าจระเข้ ให้อาปากขึ้นอาปากขึ้นมาอยู่ครับคนล้วงคอจระเข้ พร้อมแล้วบอกด้วยนะคุณหมอส่งซิกส่งเสียงด้วย วนซ้ายทีขวาทีมีกระตุกเล็กน้อย หาที่หาทางกันสักก่อน อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนนะจ๊ะน้องเชอรี่จ๋าขอล้วงคอแป๊บนึงนะจ๊ะ วนซ้ายทีขวาทีหาที่หาทางกันสักก่อนได้ที่ในทางโอกาสได้ว่าครับตัดสินใจ ค่อยๆคืบคลานเข้าไป เปิดปากออกมาหรือยังโอ้ยสุดแขนแล้วโบกไม้โบกมือเอาไปมา ยัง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  โอ้โหสุดยอด very good very good ไม่ ธรรมดาก็ตาย ตายแล้วเป็นลมแล้วโว้ย
เอาเสียวแล้วอ่ะ
พูดอย่างนั้นได้ยังไงแล้วแขกผู้มีเกียรติเขายังไม่เสียวกันเลย
ไม่ครับคนก็เสียวก็หมดแล้วนั่งเงียบจิ๊บมันอ่ะ
ถามได้เลยเอาว่าเขาเสียวหรือยังถ้าเกิดเขาบอกว่าเสียวแล้วค่อยเลิกเล่น
แต่ยังไม่เสียวอ่ะ
เล่นต่อสิเอา เอาถามแล้ว
ข้างบนเสียวยังครับ ยัง
นะเล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนาะเอออะไรมันตูตูตูดูดูหน่อยดิเออเออเออไหนจะได้ดูดูอ่ะ อาหยา นี่เหรอ
ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้เลย
ตัวนี้ดูแน่นอน
แน่นอน
น้ำกระจายเลยครับว้ายเฮ้ยระวังระวัง เอาขึ้นมาทั้งนั้นเอาขึ้นมาอย่าชักช้าไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรหรอบอก น้องอุ้ยอ่า เป็นจระเข้ตัวใหญ่ที่สุดในบ่อครับน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะครับเกือบสองร้อยกิโลกรัมความยาวอยู่ที่สามเมตรเศษๆครับมีชื่อว่าน้องอุ้ยอ้าย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาอย่าช้าเท ไอ้น้องอุ้ยอ้ายจ้ะน้องอุ้ยอ้ายข้างบนหน่อยจ้ะน้องอุ้ยอ้ายเร็วๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เห็นไหมครับเจ้าบ่อจะขึ้นครับไอ้ลูกกระจอกกระแจกลงน้ำไปเลยสงสัยจะกลัว ไอ้ข้าวโพดขึ้นมาหาพ่อนี่มาเร็วเร็วเร็วพ่อจะกัดแล้วมานี่มาหาพ่อนี่เร็วเร็ว ช่วงนี้ช่วงผสมพันธุ์ครับจระเข้ผสมพันธุ์นะดูขึ้นขนองกันเป็นพิเศษครับจระเข้นะฮะอันตรายด้วยครับเล่นกับจระเข้ช่วงนี้ช่วงจระเข้ผสมพันธุ์นี้ครับอันตรายนะฮะควบคุมจะลำบากนิดนึงนะฮะ มันยังหาพ่อเลยมาโอ้ยมีแต่คนรังแกเนาะไม่ไม่ขยับมาขยับมา พ่อมาเลยมา มามามา เราไปแล้วคุณหมอของเราแป๊บนึงครับไหลตอนให้จระเข้ขึ้นสู่บัลลังก์แสดงไอ้น้องอุ้ยอ้ายจ๋าข้างบนนะจ๊ะน้องอุ้ยอ้ายเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาอย่าช้าทีเอาไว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 ให้ว่องให้ว่อง โอ้ยมัดหางตัวเองก็เป็นเอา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 ไงดีเอาไงดีล่ะ เราเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับ ทำไมต้องจับหางวนไปวนมาด้วยหมอ มันมีเคล็ดลับบอกได้ไหมเคล็ดลับอะไร
มันวนให้มันตาลาย
อ๋อวนให้จระเข้มันตาลายถ้าเกิดตามันไม่ลาย ถ้าเกิดตามันลายแล้ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เรา
อ๋อมันมีเคล็ดลับอย่างนี้นี่เอง เอาเอาเอาปล่อยหางปล่อยหางดูที่มันจะขึ้นไหมโอ้สงสัยตาจะลายแล้วเรามาดูดูเราเนี่ยเออเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ เอาแน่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  ระวังด้วยหมอจ๋าระวังด้วย
ดูแล้วเนี่ย ว้ายอิชิอิชิเออ
โลโลอ่ะ
รองเท้าหลุดป่ะ รองเท้า
ลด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  อ่ะรอเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับ โลโลโลสองสามสี่ห้า ไหวไหมหมอ ไหวเนาะ
เดี๋ยวได้ลูกเดี๋ยวได้แป๊บ
จับตาชมว่าว่าคุณหมอของเราครับจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้วางไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือเปล่านะฮะอันตรายนะครับจระเข้อยู่ในนี้อยู่ในน้ำน้ำน้ำกระจายนะฮะดูซิว่าวันนี้สมองคุณหมอของเราจะกระจายหรือเปล่าเพราะหลักขอบนครับหาที่หาทางได้ที่ได้ทางได้โอกาสได้จังหวะครับตัดสินใจว่าแล้วก็ทิ้งไปน้ำศีรษะเขา ทำไมไม่ยัดเข้าไปเรากลัวหรือยังไงแล้วมันงับปังๆหรือกลัวหรือไง
จะยัดได้ยังไงอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
มาตั้งเยอะตั้งแยะนั่งเงียบกิ๊บหมดเลยไม่มีกำลังใจให้ผมเลยอ่ะ
อ๋อขาดกำลังใจ เออนั่นไงนั่นไงเสียงปรบมือมาแล้วชื่นใจไหมชื่นใจไหม
ชื่นใจชื่นใจ
ไม่แน่นะครับเสียงปรบมือครั้งนี้คุณหมอของเราอาจจะยินเป็นครั้งสุดท้าย อะไรอ่ะ หมดแรงเลยเหรอ
เฮ้ยไม่สุดท้ายดิ
อ๋อมาสุดท้ายไม่สุดท้ายทั้งนั้นนะ ขอลาขอบนครับจับตาชมให้ดีครับว่าคุณหมอของเราจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้วางไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้หรือ ได้ที่ในทางได้โอกาสได้วางโอ้มันกระโตมันกระเตโอโออาโมโมมาเมตตาคุณังอาเมตตานะโมพุทธเจ้าตัดสินใจนำศีรษะค่อยๆจะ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 เราไปแล้วแล้วโบกไปโบกมือเอาไปบาย งับยังงับ
ยังไม่งับ
โอ้โหยังอยู่รอดปลอดภัยโอ้หมอเดี๋ยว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 ขออีกสักครั้งได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอาทำไมล่ะ
ได้ครั้งเดียวครับ
ถ้าครั้งที่สองล่ะ
งับกระบาลผมแตกครับ
โอ้งับเลยเหรอ
งับเลยพอแล้วจบแล้วเลิกเลย
พอแล้วจบแล้วเรื่องแล้วเอาครับขอเสียงปรบมือนักแสดงเรากันหน่อยครับ อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรกล่าวกับแขกผู้มีเกียรติคุณหมอ
ครับสุดท้ายนี้ขอนักท่องเที่ยวทุกท่านช่วยมีความ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกล่าวเดี๋ยวเพิ่งกล่าวไปแล้วครับขอบคุณพี่พ่อกระเป๋าแล้วจะให้ตังค์ให้รางวัลเนอะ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 
นี่คือไข่จระเข้นะครับตัวนี้ เออไข่จระเข้
ให้ตัวฟองเลย
ใช่
อะไรสิ
ไข่จระเข้ครับ วันนี้เราชมการแสดงจระเข้จบแล้วนะครับเป็นไงครับหวาดเสียวกันไหมฮะ